วันนี้แม่โก้มีเทคนิคนะคะ ในการพัฒนากล้ามเนื้อมือนะคะ เพื่อส่งต่อการเขียนนะคะ และนี่ค่ะ อุปกรณ์ค่ะง่ายๆค่ะ อาจจะเป็นแก้วพลาสติกนะคะ หรือกระป๋องนะคะ ที่เราจะต้องดูก่อนว่ามีความปลอดภัยกับลูกอะเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ หนังยางค่ะ แค่นี้เองค่ะ วิธีการยังไงคะ ก็ให้ลูกทำแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ กล้ามเนื้อมือทำงานแล้วนะคะ และสิ่งที่เราได้มาก็คือสมาธิจดจ่อค่ะ เห็นไหมคะ ลูกก็จะนั่งทำแบบนี้นะคะ ยิ่งขนาดยาวค่ะนะคะ ยิ่งดีเลยค่ะ แล้วเราจะหาอะไรให้ได้ขนาดยาวๆ ยกตัวอย่างแกนทิชชู่ค่ะนะคะ เอามาทากาวนะคะ แล้วก็ต่อต่อต่อกันให้ยาวแบบนี้นะคะ ลูกก็จะนั่งใส่หนังยางเข้าไปได้อีกนะคะ และเพิ่มความยากให้ลูกไปนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นกล่องที่มีขนาดใหญ่นะคะอ่าใหญ่นิดนึงอ่าแล้วทีนี้ถ้าลูกอ้ามือแบบนี้โอ้ยากแน่นอนค่ะ ก็อย่างนี้ได้ค่ะนะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่นี่ค่ะนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ที่ช่วยลูกนะคะ พัฒนากล้ามเนื้อมือด้วยของในบ้านไม่ต้องซื้อหาเลยนะคะ เพื่อส่งต่อในการเขียนและได้สมาธิจดจ่อด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ การดูแลลูกของแม่โก้ค่ะ เงินมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด เวลามีจำกัดไม่ต้องประหยัดแต่จัดเต็มค่ะ